เออ <laughs> อ่า วันนี้เราจะมารับรถแบบเงียบๆกันนะคะ <laughs> เงียบมาก ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้จัดการคนสวยนะคะ ผู้จัดการ ประจำศูนย์อีซูซุ อีซูซุสาขาเทิงของเรานะคะ ผู้จัดการคนสวยก็เลือกใช้เป็นรถรุ่น สี่ ประตู Highlander หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ สีเทาแลมโบค่ะ สวยงามมาก ๆ เลยถ่ายรูปก่อน โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวผู้จัดการก็จะมารับในพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือวันที่ห้าศูนย์ปิดนะคะกุญแจแล้วมีไหน เจอเมื่อกัน